สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ยายท่อนสิพาพี่น้องอากาศมันดีมันว่าก็ต้องลงทงลงทาสิพามาเบิงพันธุ์เขาของยายท่อน ตอนนี้มีออกรวงแล้วเด้อพี่น้องคะที่เห็นอยู่นี้เป็นข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทองค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิงหลายสายพันธุ์ตัวนี้ถอกออกร่วงเบิงโซ่ร่วงเบิงเม็ดน้อยๆนะรักพันธุ์นี้นะค่ะพี่น้องที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเบียร์สปปลาวนะคะพี่น้องแล้วก็มีอีกหลายสายพันธุ์น้ำก้นยายท่อนมาเลยค่ะ ธรรมดา เออตรงนี้ได้ไหมคนตรงนี้ได้ถ่ายกัน ส่วนทางนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวข้าวผักกาลำดวนพี่น้องเขาที่มันชนะเขาโลกนะนะจังไดจังไดไปชนะเขามาลีเฮาสะดอกยายท่อนก็เลยสรรหามาปลูกเบิงเบิงห่วงเบิงเม็ดสิเสียมเบิงมันกินมันแสบซ้ำเขามาลีไทยเฮาบ่พี่น้องนี่นะเด้อตอนนี้เห็นแต่เขียวๆอยู่ยังมาท่านออกร่วงแสดงว่าเขาบ่แม่นข้าวดอแล้วค่ะพี่น้องนี่ข้าวปากกาลำดวนไม่ใช่ข้าวดอนะคะ ส่วนพันธุ์นี้ก็จะเป็นข้าวเจ้ากำพี่น้องได้ยินแต่ข้าวเหนียวกำเป็นบ่อันนี้ข้าวเจ้ากำค่ะพี่น้องเป็นข้าวเจ้าหุงเป็นเม็ดสีดำคือข้าวกำอันนี้หัวก็เฮ็ดปีแรกเด้อคาดว่าจะเป็นข้าวกลางเพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มสิกลมค่ะพี่น้องยังบ่ทันตั้งท้องคิดว่าเริ่มจะตั้งท้องจะจัดให้อยู่ในประเภทข้าวกลางเด้อข้าวกลางเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนอันทั้งนี้พี่น้องคะข้าวเหนียวแดงเมืองเลยข้าวเหนียวแดงเมืองเลยก็จัดว่าเป็นข้าวกลางกับพี่น้องถอกเป็นข้าวกลางว่าเป็นข้าวใหญ่ข้าวงั้นเบิ่งตอนนี้งามจะเขียวโมลบกำลังเริ่มตั้งท้องค่ะตัวนี้กำลังเริ่มกลมแล้วก็เริ่มตั้งท้องข้าวเหนียวแดงเมืองเลยค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็ยังเป็นข้าวเหนียวแดงเมืองเลยอยู่ด้วยพี่น้องค่ะยังเป็นข้าวเหนียวแดงเมืองเลยส่วนฝั่งทางนี้พี่น้องนี่เขาเรียกว่าข้าวเหนียวดำข้าวข้าวข้าวเหนียวอันลืมผัวข้าวเหนียวดำพันลืมผัวพี่น้องนี่พันทั้งนี้นะ ยังยังเป็นจัดว่าเป็นข้าวกลางเขางั้นอยู่ด้วยนี่ถือว่าเป็นข้าวงันนะข้าวข้าวเหนียวดำลืมผัวนี่อายุยืนนานอยู่ด้วยพี่น้องเป็นข้าวใหญ่จัดว่าเป็นข้าวใหญ่นะไม่เป็นข้าวกลางเด้อเดี๋ยวสิภาพมีอีกหลายอันอยู่
โอ้สวย มีนก
ส่วนทางนี้บาทที่นี่พี่น้องข้าวเหนียวดำลืมผัวเป็นข้าวกำเป็นข้าวเหนียวกินแซ่บด้วยนี่พี่น้องเป็นข้าวใหญ่ตัวเป็นข้าวใหญ่งั้นแน่ยายท่อนสีมาดำลำตำตำลุมลุมเพราะว่ามันถอกซ่าพร้อมข้าวกอคอหกค่ะพี่น้องข้าวเหนียวดำลืมผัวเงาเขาสีม่วงม่วงแต่ว่าเป็นใบสีเขียวเด้บ่ได้ม่วงเมื่อสุอันเด้พี่น้องพันนี่นะคะ ข้าวเหนียวดำลืมผัวค่ะ ส่วนเขาทางนี่สองทางที่เห็นอยู่เนอะพี่น้องข้าวเหนียวกีบเดียวลำต้นสูงแข็งแรงไม่ล้มเฮ็ดจังไดกับว่าล้มค่ะพี่น้องปีนี้บ่สูงซ้ำปีกายรับประกันว่าไม่ไม่ล้มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพี่น้องเขาพันนี่น่ะมีเท่าไรกับว่าพ่อค่ะพี่น้องข้าวเหนียวลำต้นสูงแข็งแรงไม่ล้มกินแซ่บพร้อมนี่พี่น้องว่าเป็นข้าวแข็งเด้อค่ะนี่ข้าวเหนียวกีบเดียวค่ะเป็นข้าวใหญ่ลืมบอกเป็นข้าวใหญ่เป็นข้าวงั้นนะคะเด้อเก็บเกี่ยวอยู่ต้นเดือนไอพฤศจิกายนค่ะพี่น้องนี่ เหมาะกับที่ลุ่มต่ำหน้าต่ำๆหน้าน้ำได้หลายเอาไปใส่เลยค่ะพี่น้องนี่บ่ผิดหวังเลยเขาพันนี่เขากีบเดียวนี่พี่น้องนี่ ดีอีหลี ส่วนเขาอันนี้พี่น้องเพิ่นสิบ่คือหมูตัวเป็นข้าวเจ้าเป็นข้าวยืดพม่าเม็ดสันๆคือข้าวญี่ปุ่นเตเวลาเราหุงมันจะยืดมาได้สามถึงสี่เท่าพี่น้องตอนนี้กำลังม่านเองเป่งสิต้นน้อยๆซอยๆแต่ว่าห่วงบ่น้อยบ่สอยคือเจ้าของเด้เป็นตาฮักเป็นตาแพงยายท่อนเฮ็ดหลายปีแล้วค่ะพี่น้องอันนี้จัดอยู่ที่มางานห่วงสิถือว่าเป็นข้าวกลางค่ะนี่ถือว่าม่านแล้วแต่ว่าเขาจะแก่ช้าเขายืดพม่าค่ะพี่น้องค่ะเม็ดเล็กๆสั้นๆเป็นซอยๆจังสี่บัดเบิ้งห่วงเขาอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องค่ะรอดูรวงเขาอีกข้าวยืดพม่านี่ค่ะพี่น้องมีอยู่ยายท่อนเห็นมาหลายปีแล้วพันนี่นะ ส่วนทางนี้พี่น้องคะจะเป็นกขยี่สิบสองพี่น้องเฮ็ดได้ทั้งนาปีนาปังดำไว้หลังบ้านพี่น้องกขยี่สิบสองทานโรคทนโรคดีคือกันแต่ว่าเขาสิแพ้น้ำหนักเขาอีเตี้ยแดงเหล่าแตกพี่น้องบ้านยายท่อนนิยมเอาท่านนี้เฮ็ดหน้าปังส่วนท่านนี้ก็เป็นข้าวอีเตี้ยแดงเหล่าแตกทานโรคทนโรคได้น้ำหนักเยอะเฮ็ดได้ทั้งหน้าปีหน้าปังคือกันค่ะพี่น้องนี่ สิน้ำหนักดีในการเฮ็ดไอ้หน้าปังแล้วได้เยอะพี่น้องนี่นะทางนี้อีเตี้ยแดงทางนี้กขยี่สิบสองค่ะพี่น้อง และทั้งหมดทั้งมวลที่ยายท่อนเอ่ยพันเข้าไปนะอยู่หลังบ้านยายท่อนเบิดแล้วค่ะพี่น้องแต่มีพันหนึ่งที่บ่ได้ทายให้ตุเจ้าเบิ้งกับมีมะลิหนึ่งศูนย์ห้าค่ะพี่น้องคือทั้งหลังที่พาพี่น้องไปเบิ้งน้องหันกับอยู่ทั้งหลังนี่แหละเด้อค่ะเด้อพี่น้องเดินจนแสงเมิดขอบคุณทุกคนที่เบิ้งผู้ใดสนใจพันเขาทาเบิ้งตอนเขาออกร่วงเต็มที่ว่าห่วงนี่พันนี่เป็นจังใดอีกเทียนึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ